เปิดตลาดหุ้นไทยวันแรกหลังเกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่กลางกรุงปารีสของฝรั่งเศส ดัชนีหุ้นไทยดิ่งลงกว่า สิบเอ็ด จุด มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดห้าหนึ่ง จุด แต่นางเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมั่นใจ จะกระทบตลาดหุ้นไทยเพียงระยะสั้นเท่านั้น เพราะบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่ยังมีฐานะที่แข็งแกร่งพร้อมแนะนักลงทุนติดตามการปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอย่างใกล้ชิด หวั่นกระทบเงินทุนไหลออก ขณะที่บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.เร่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในท่าอากาศยานหลัก ด้วยการเพิ่มวงรอบของชุดตรวจผสม ตระเวนตรวจพื้นที่และเฝ้าระวังด้วยกล้องวงจรปิด โดยเฉพาะเที่ยวบินที่เดินทางมาจากปารีส สถานีตำรวจพหลโยธินวางแผนบริหารจัดการจราจร รองรับการปิดเส้นทางหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว เพื่อรื้อถอนสาธารณูปโภคในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว เส้นทางหมอชิดสะพานใหม่คูคต หลังล่าสุดมีสองจุดที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ คือพื้นที่ก่อสร้างสถานีห้าแยกลาดพร้าว และพื้นที่ก่อสร้างสถานีรัชโยธิน พร้อมหารือผู้ประกอบการรถตู้โดยสารให้นำรถตู้ไปจอดในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้ และวนเข้ามารับผู้โดยสารแทนการจอดแช่หน้าห้าง ขสมก.เตรียมขยายระยะเวลาให้บริการรถโดยสารในวันลอยกระทงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะเส้นทางที่ผ่านสวนสาธารณะทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งที่มีการจัดงาน พร้อมปรับแผนการเดินรถโดยแบ่งเป็นกะเช้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน กะบ่าย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คันและกะสว่าง เก้าสิบแปด คัน รวม สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เที่ยววิ่ง ส่วนด้านความปลอดภัยได้สั่งการให้ผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมบริการ ตรวจร่างกายของพนักงานประจำรถ ตรวจวัดแอลกอฮอล์ และตรวจใบอนุญาตขับขี่ก่อนปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้ง นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจโชว์ผลงาน สาม เดือนทำเศรษฐกิจกระเตื้องจากการเร่งออกมาตรการ สาม ชุด ประกอบด้วยมาตรการกองทุนหมู่บ้านเร่งรัดการลงทุน มาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี และมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ มั่นใจทั้งปีเศรษฐกิจขยายตัวได้ถึงร้อยละสาม ส่วนปีหน้าคาดหวังให้อันดับความน่าเชื่อถือของประเทศปรับตัวดีขึ้น พร้อมประกาศให้เป็นปีแห่งการลงทุนของประเทศไทย เปิดการจองซื้อสลากวันแรกหลังปรับลดเพดานจองซื้อจาก สิบห้า เล่มเหลือ ห้า เล่ม สลาก สองหม หมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า เล่มก็หมดลงภายในเวลาเพียงไม่ถึง สาม นาที แต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบ พบผู้ค้าสลากรายย่อยในศูนย์ค้าสลากสี่แยกคอกวัวไม่ได้รับสลากแล้ว ขัดต่อหลักการที่ต้องการให้สลากกระจายถึงมือรายย่อยมากขึ้น โดยผู้ค้าได้ร้องขอให้สำนักงานสลากจัดสรรโควต้าสลากอย่างเป็นธรรม พร้อมพิจารณาจัดพิมพ์สลากเท่าเดิม หวั่นกระทบต่อรายได้ กระทรวงการคลังเตรียมเสนอแผนจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน Thailand Future Fund วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายใน สอง สัปดาห์ เพื่อใช้ลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ โดยจะเน้นขายหน่วยลงทุนให้แก่นักลงทุนสถาบัน ทั้งในและต่างประเทศเป็นหลัก ส่วนผลตอบแทนการลงทุนจะมีการรับประกันขั้นต่ำ ขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาอัตราที่เหมาะสม เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยชี้ ภาพรวมการใช้จ่ายช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้ จะปรับตัวดีขึ้นที่สุดในรอบ สาม ปี สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ผลจากเศรษฐกิจส่งสัญญาณฟื้นตัวเล็กน้อย และราคาสินค้าแพงขึ้น พร้อมคาดหากรัฐบาลเร่งอัดฉีดเม็ดเงิน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาท เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ภายในไตรมาสสี่ ผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยปีนี้ขยายตัวได้เกินร้อยละ สามจุดหนึ่ง กรมการขนส่งทางบกเผยการปรับค่าโดยสารรถแท็กซี่รอบที่สองและค่าเซอร์ชาร์จจะต้องเลื่อนออกไปเป็นปีหน้า หลังยังพบข้อร้องเรียนเรื่องการปฏิเสธผู้โดยสาร การใช้วาจาไม่สุภาพ และไม่เปิดมิเตอร์ขณะให้บริการ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหารือร่วมกันอีกครั้ง เพื่อหาแนวทางแก้ไขก่อนการปรับอัตราค่าใช้บริการคาดว่าจะเสนอออกมาเป็นแผนให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาได้ภายในปีนี้